ที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ หลายคนเนี่ยพอลดน้ำหนักไปสักพักหนึ่งอาจจะรู้สึกว่ามีอาการชอบทานจุกจิกนะครับ หรือหลายคนอาจจะมีอาการชอบทานจุกจิกเนี่ย มาก่อนที่จะมาลดน้ำหนักก็มีนะครับ เป็นลักษณะนิสัยที่อาจจะติดติดตัวเรามานะครับ การทานจุกจิกเนี่ยสาเหตุสำคัญเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ยได้รับสารอาหารไม่เพียงพอหรือขาดสารอาหารบางอย่าง ที่เราเจอได้บ่อยๆนะครับ คนที่ชอบทานจุกจิกก็คือหนึ่งนะครับร่างกายขาดน้ำครับ เชื่อไหมครับว่าถ้าเราดื่มน้ำได้ปริมาณที่มากเพียงพอ จะลดอาการทานจุกจิกของเราลงได้เยอะเลยครับ แล้วสาเหตุอันที่สองรองลงมาก็คือร่างกายขาดโปรตีนครับ โปรตีนนี่สำคัญมากเลยครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราขาดโปรตีน จะทำให้ร่างกายรู้สึกอยากทานมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการที่เราทานโปรตีนในปริมาณที่พอดีที่ร่างกายเราควรจะได้รับเนี่ยจะทำให้เราลดอาการทานจุกจิกได้นะครับ แล้วอันที่สามที่เราเจอได้บ่อยๆ ก็คือร่างกายขาดพวกวิตามิน เกลือแร่บางอย่างครับ หลายๆคนเนี่ยร่างกายขาดแร่ธาตุหรือเกลือแร่บางอย่าง จะทำให้เกิดอาการทานจุกทานจิกได้ ยกตัวอย่างครับในทางการแพทย์ที่เราเจอได้บ่อยๆ ก็คือคนที่มีอาการขาดธาตุธาตุเหล็ก คนที่ขาดธาตุเหล็กเนี่ยก็จะทานจุกทานจิกหรือทานทานชอบทานอะไรที่แปลกๆนะครับมากขึ้น หรืออย่างในผู้หญิงท้องที่ร่างกายขาดแคลเซียมนะครับ ก็จะทาน ก็จะทานเยอะขึ้น ทานอะไรที่แปลกๆมากขึ้น ถ้าร่างกายเราได้รับสารอาหารและปริมาณวิตามินเกลือแร่ที่พอดีนะเพียงพอเนี่ยก็จะทำให้ลดการทานจุกจิกได้ครับ อยากให้พวกเรานะครับ ลองดูตัวเองนะครับ แล้วก็ลองมาปรับพฤติกรรมการทานนะครับ ผมMhoKoTครับ